สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีสูตรทำปุ๋ยนะคะ เอาไว้ใช้เองง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องหมัก แล้วก็ใช้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ ใช้แค่มะเขือเทศค่ะ ในมะเขือเทศนี้จะมีวิตามิน A วิตามิน C มีโพแทสเซียม มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส ซึ่งสารต่างๆเหล่านี้จะทำให้พืชแข็งแรงค่ะ เร่งการออกดอกนี่ค่ะ คุณยายช่วยดูนี่ค่ะ ต้นพุดคุณยายเนี่ยค่ะ ออกดอกทุกที่เลยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แตกยอดเมื่อไหร่นี่ค่ะ ออกดอกเมื่อนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะ มีแต่ดอกแล้วก็แตกยอดใหม่ ส่วนฤาษีผสมก็เช่นเดียวกันค่ะ แข็งแรงมากเลยค่ะ ต้นสูงเป็นเมตรเลยค่ะ อวบใหญ่ใบสวยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แตกยอดค่ะนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ เร่งการออกดอก เร่งการแตกยอด แล้วก็ยังต้านแบคทีเรียอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็เริ่มจากคุณยายจะเอามะเขือเทศเนี่ยค่ะ มะเขือเทศนะคะ เนี่ยค่ะ มาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นๆ แต่ว่าให้ให้ชิ้นเล็กๆนะคะ หนึ่งลูกค่ะ หนึ่งลูก ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณยายจะใช้เครื่องปั่นปั่นมือนะคะ ที่เราไว้ใช้ปั่นกระเทียม ปั่นหัวหอมเนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะ หรือจะเป็นเครื่องปั่นแบบปั่นน้ำปั่นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หั่นเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ สามารถที่จะทำให้พืชของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ เจริญเติบโตนะคะ อย่างที่คุณยายให้ดูต้นพุทเอ่อพุทธซ้อนเมื่อกี้ของคุณยายนะคะ แตกยอดเมื่อไหร่ก็ออกดอกเมื่อนั้นเลยค่ะ ดอกเยอะมากเลยค่ะ ฤาษีผสมก็แข็งแรงค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้หนึ่งลูกนะคะ อันนี้เป็นของที่คุณยายหั่นโชว์ไว้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งลูก แล้วคุณยายก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ใส่น้ำค่ะ น้ำใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะปั่นค่ะ อันนี้เป็นเป็นปั่นมือนะคะ ถ้าเป็นปั่นด้วยด้วยเครื่องก็ยิ่งดีค่ะ ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันยิ่งดีค่ะ อันนี้ของคุณยายเป็นปั่นมือนะคะ ก็ก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ ยังไม่เข้า เครื่องยังไม่เข้าที่นะคะ ต้องให้เข้าที่นิดนึง แล้วเราก็จะปั่น นะคะ ปั่นด้วยมือก็เสียเวลานิดนึงนะคะ ถ้าปั่นด้วยเครื่องแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่กี่นาทีก็ละเอียดแล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ เราไม่ใช้ทั้งหมดเราจะใช้เฉพาะน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องกรองค่ะ พอเราปั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า นี่ค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ นะคะ คุณยายก็จะกรองค่ะ กรอง เดี๋ยวคุณยายขอขยับนิดนึง อ่า นี่ค่ะ เครื่องกรองของคุณยายนะคะ เราก็กรองเลยค่ะ เอาเฉพาะน้ำค่ะ คุณยายจะ เอากากออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณยายจะใช้สองวิธีค่ะ วิธีแรกเนี่ยเราก็จะใส่ฟอกกี้นะคะ แล้วก็ฉีดค่ะ ฉีดทั้งลำต้น ฉีดทั้งใบให้ทั่วเลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองคุณยายก็จะใช้เป็น รดค่ะ รดที่โคนต้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากากออกนะคะ มิฉะนั้นเดี๋ยวพอเวลาที่เราใส่ฟอกกี้ มีกากอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะให้ทำให้ฟอกกี้เราตันค่ะ ก็เลยต้องกรองก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำให้ได้ หนึ่งแก้วเนี่ยค่ะ เป็นแก้วกาแฟขนาดกลางนะคะ โดยใช้น้ำ อันนี้หนึ่งลูกใช่ไหมคะ เราใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ สักครึ่งหนึ่ง โอเคค่ะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ใส่ฟอกกี้ค่ะ กรอกใส่ฟอกกี้นะคะ ก็เท่ากับว่ามะเขือเทศนะคะ หนึ่งลูก พอเรา ปั่นนะคะ เอากากออกเอาเฉพาะน้ำ เราก็ใช้น้ำประมาณหนึ่งฟอกกี้ค่ะ สำหรับมะเขือเทศครึ่งลูกนะคะ อีกครึ่งลูกเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ ลดโคนต้นซึ่งต้องใช้เยอะกว่านะคะ ลดโคนต้น เอาละได้แล้วค่ะ พอใส่ฟอกกี้เสร็จเรียบร้อยที่เราฉีดค่ะ ฉีดให้ทั่วทั้งใบทั้งลำต้นเลยนะคะ นะคะ อ่า ฟอกกี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เนี่ยนะคะ อยู่ดีๆก็ ฉีดไม่ออก เมื่อกี้คุณยายใช้อยู่ยังฉีดออกเลย นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่ อืม ก็ไม่ตันนะคะ อืม ฉีดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวคุณยายใช้ใช้ อ่า ลดลาดที่ไปที่ใบเลยดีกว่านะคะ ผลปรากฏว่าฟอกกี้มันฉีดไม่ออก ก็คือถ้าใช้ฟอกกี้นะคะ ก็ฉีดเนี่ยค่ะ ตามใบเนี่ยค่ะ ให้ทั่วค่ะ ตามใบตามลำต้นนะคะ พอดีเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฟอกกี้มันฉีดไม่ออก เมื่อกี้คุณยายยังฉีดต้นไม้อยู่เลย ไม่ทราบว่าอะไรไปอุดตันอยู่หรือเปล่า นะคะ ก็ฉีดเนี่ยค่ะ ให้ทั่วค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะลดค่ะ ลดที่โคนต้นนะคะ ทีนี้ลดโคนต้นเนี่ย นี่คุณยายทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งลูกค่ะ ส่วนเมื่อกี้นี้ครึ่งลูกใช่ไหมคะ เราก็ผสมเลยค่ะ ก็เป็นลูกครึ่งค่ะ หนึ่งลูกครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผสมน้ำค่ะ น้ำก็คุณยายก็ใช้แก้วกาแฟ อันนี้แก้วจัมโบ้เลยนะคะ ใช้แก้วจัมโบ้เลยค่ะ ก็ผสมค่ะ เมื่อกี้อันนี้ ถ้าจะตันเนี่ยค่ะ ตันฉีดไม่ออก เมื่อกี้นี้ฉีดอยู่สงสัยจะมีปุ๋ยอะไรไปค้างอยู่นะคะ ฉีดปุ๋ย ก็ลดโคนต้นค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ ลดโคนต้นเลยค่ะ โคนต้น ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะเหลือไว้รดสำหรับพุทซ้อนนะคะ ซึ่งต้นสูงมาก คุณยายก็เลยตั้งไว้ข้างล่าง ไม่ได้ยกให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ ที่เราจะใช้บำรุงนะคะ ประหยัดค่ะ ทำก็ง่ายค่ะ ใช้แค่มะเขือเทศแค่ หนึ่งถึงสอง ผลแค่นั้นเองนะคะ แต่ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ต้นไม้ของท่านผู้ชมก็จะแข็งแรงค่ะ แตกยอดออกดอกงดงามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับต้นไม้กันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ